ประเภทของกรรมตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาแบ่งเป็น4หมวด หมวดละ4ประเภท รวม16ประเภท มีดังต่อไปนี้ 1. หมวดกิจจจตุกะ คือ กรรมว่าโดยมีหน้าที่มี4ประเภท ได้แก่ 1. ชนกกรรม คือ กรรมมีหน้าที่ยังวิบากให้เกิด สัตว์โลกทั้งปวงย่อมเกิดด้วยอำนาจของชนกกรรม แต่ละชาติที่เกิดภายใต้กฎแห่งชนกกรรม เป็นพนักงานตกแต่งให้เกิดทั้งหมด 2. อุปถัมภกกรรม คือ กรรมมีหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชูกรรมอื่น เป็นกรรมที่เข้าไปอุปถัมภ์กรรมของสัตว์ที่เกิดแล้ว เมื่ออำนาจของชนกกรรมนำปฏิสนธิแล้ว อุปถัมภกกรรมก็เข้าทำหน้าที่อุปถัมภ์ให้ได้รับทุกข์หรือสุข หรืออกุศลกรรมหรือกุศลกรรมให้มีพลังมากยิ่งขึ้น 3. อุปปีลิกกรรม คือ กรรมมีหน้าที่เบียดเบียนกรรมอื่นเข้าไปทำร้ายหรือบีบคั้นกรรมอื่นที่มีสภาพตรงกันข้าม ซึ่งมีทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล เป็นผลให้กรรมฝ่ายตรงข้ามอ่อนกำลังและเสื่อมลง 4. อุปฆาตกรรม หรืออุปเฉทกรรม คือ มีหน้าที่เข้าไปตัดรอนกรรมอื่นที่มีสภาพตรงกันข้ามอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว เป็นปัจจุบันทันด่วนยิ่งกว่าอุปปีลิกกรรม ซึ่งมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล เป็นผลให้ เจ้าของกรรมได้รับผลทันทีทันใด 2. หมวดปากะทานะปริยายะจตุกะ คือ กรรมว่าโดยลำดับการให้ผลมี4ประเภทได้แก่ 1. ครุกรรม คือ กรรมหนัก ซึ่งมีอำนาจให้ผลเป็นลำดับแรกก่อนกรรมทั้งหลาย ไม่มีกรรมใดจะมีพลังมาขวางกั้นผลกรรมแห่งครุกรรมนี้ได้เลย ซึ่งมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล 2. อาสันกรรม คือ กรรมที่ให้ผลเวลาใกล้ตาย ซึ่งมีอำนาจให้ผลเป็นอันดับสองรองจากครุกรรม จะชักนำบุคคลเจ้าของกรรมให้ได้รับผลโดยไม่เนิ่นช้า 3. อาจินกรรม หรือพหุลกรรม คือ กรรมที่ทำบ่อยๆ เนืองๆ ให้ผลเป็นลำดับที่3 ถ้าไม่มีครุกรรมและอาสนกรรม กรรมนี้จะให้ผลเพราะเป็นกรรมที่กระทำบ่อยๆ สั่งสมไว้ในสันดานมากๆ ย่อมจะได้โอกาสให้ผลในชาติต่อไปทันที 4. กตตากรรม หรือกรรมที่สักแต่ว่ากระทำ มีอำนาจให้ผลเป็นลำดับที่4 ซึ่งเป็นกรรมที่ผู้กระทำไม่จงใจไม่ตั้งใจ ไม่มีเจตนา เป็นสักแต่ว่ากระทำลงไป เป็นกรรมที่มีพลังน้อยที่สุด แต่ก็มีโอกาสให้ผล ในบรรดาสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ ที่จะได้ชื่อว่าไม่มีกตากรรมนั้นเป็นอันไม่มี 3. หมวดปากะกาละจตุกะ คือ กรรมว่าโดยเวลาที่ให้ผลมีสี่ประเภท ได้แก่ 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือ กรรมที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน เป็นกรรมที่ให้ผลรวดเร็วปัจจุบันทันด่วน ไม่ต้องไปรอรับผลชาติหน้าหรือชาติไหนๆ ซึ่งมีทั้งฝ่ายที่เป็นกุศลและอกุศล 2. อุปัชเวทนียกรรม คือ กรรมที่ให้ผลในชาติหน้า เป็นกรรมที่ให้ผลช้าเป็นที่สองรองจากทิฏฐธรรมทเวทนียกรรม 3. อัปปลาปริยเวทนียกรรม คือ กรรมที่ให้ผลในชาติต่อๆไป เป็นกรรมที่ให้ผลซ้ำรองจากข้อ 2 ย่อมให้ผลลงไปในชาติที่ 3 เป็นต้นไป ซึ่งมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล 4. อโหสิกรรม คือ กรรมที่สำเร็จแล้วไม่มีโอกาสให้ผล เพราะทิฏฐธรรมทเวทนียกรรมอื่นมีพลังสูงกว่า ชิงส่งผลให้เสียแล้วจึงกลายเป็นกรรมที่หมดประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศล 4. หมวดปากะฐานะจตุกะ คือ กรรมว่าโดยฐานะให้ผลมีสี่ประเภทได้แก่ 1. อกุศลกรรม คือ กรรมที่ให้ผลนำไปเกิดในอบายภูมิสี่ได้แก่ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน 2. กามาวจรกุศลกรรม คือ กรรมที่ให้ผลนำไปเกิดในสุคติภูมิเจ็ดได้แก่มนุษย์และสวรรค์ทั้งหกชั้น 3. รูปาวจรกุศลกรรม คือ กรรมที่ให้ผลนำไปเกิดในรูปภพสี่ชั้น 4. อรูปาวจรกุศลกรรม คือ กรรมที่ให้ผลนำไปเกิดในอรูปภพสี่ชั้น ขอจงพิจารณาดูเถิดว่า เราเกิดมาในชาตินี้ด้วยกรรมอะไร อดีตกาลที่ผ่านมาและในปัจจุบันเราประสบการณ์ที่ดีและร้ายด้วยอำนาจแห่งกรรมอะไร หากจะพิจารณาด้วยปัญญาก็จะทราบชัดถึงกรรมของตนเองได้เป็นอย่างดี เพราะเหตุว่าสัตว์โลกทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ย่อมจักหนีกรรมไม่พ้น ไม่กรรมใดก็กรรมหนึ่งแน่นอน ตราบเท่าที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ